สวัสดีครับคุณผู้ชม นอกเหนือจากเทคโนโลยีหลากหลายที่นำมาเสริมความปลอดภัย เป็นตัวช่วยในการขับแล้ว ความสะดวกสบายของผู้ขับขี่และผู้โดยสารก็สำคัญครับ All New MU-X มีเบาะนั่งสบาย โอบรับสรีระ เย็นไม่อมความร้อน ด้วยเทคโนโลยี Cool Max ปรับง่ายด้วยระบบไฟฟ้า โดยเฉพาะเบาะของผู้ขับขี่ปรับได้ถึง แปด ทิศทาง ระบบปรับอากาศก็ปรับใครปรับมัน แถมยังกรอง พี เอ็ม สองจุดห้า ได้ด้วย เมื่อพูดถึงความเย็น เราอาจต้องจอดรถกลางแจ้งแล้วลงไปทำกิจกรรม พอกลับขึ้นมารถก็ร้อน หายห่วงด้วยรีโมท Engine Start ครับ ช่วยรักษาความเย็นในรถไว้ได้ โดยเมื่อจอดรถเสร็จสรรพ ดับเครื่องยนต์แต่ไม่ต้องปิดเครื่องปรับอากาศครับ ใช้รีโมทนี้กดล็อกให้เรียบร้อย จากนั้นกดแช่ที่ปุ่ม Start ค้างไว้สัก สาม วินาที เครื่องยนต์จะติด เครื่องปรับอากาศก็จะทำงาน โดยที่รถยังล็อกอยู่ เครื่องยนต์จะดับอัตโนมัติ เมื่อมีการปลดล็อกเปิดประตูรถ เย็นสบายคลายร้อน สวัสดีครับ